เฮ้ย นี่ไง มีฉลากคาร์บอนฟุตปรินท์ด้วย
ไหนอะ
นี่
อ๋อเออจริงด้วยโอ้โหอย่างนี้เนี่ยสะดวกกับคนรักโลกแบบพวกเราเลยนี่เพชรและเพชรรู้เปล่าว่าตอนเนี้ยสินค้าที่ส่งออกไปยังต่างประเทศแถบยุโรปนะโดยเฉพาะประเทศฝรั่งเศสเนี่ยตอนนี้เขามีการนำร่องใช้ฉลากคาร์บอนฟุตปรินท์กันแล้วนะ
ท็อป แต่บ้านเราก็มีนะ เพื่อให้ผู้ประกอบการแล้วก็ผู้ผลิตสินค้าได้ได้นำไปใช้
อืม
แล้วก็เกิดประโยชน์ด้วย
คือทางอำพลฟู้ดของเราเนี่ยเราทำฉลากคาร์บอนฟุตปรินท์เพื่อเป็นการวัดปริมาณการใช้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัตถุดิบพลังงาน แล้วก็เรื่องของของเสียนะคะ ตลอดวัฏจักรชีวิตของผลิตภัณฑ์ในการผลิตผลิตภัณฑ์หนึ่งชนิด เราวัดเพื่อที่จะเข้าไปปรับปรุงกระบวนการเข้าไปลดปริมาณการใช้เหล่านั้น ซึ่งก็หมายถึงการลดการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่บรรยากาศนั่นเองค่ะ ส่วนประเด็นถัดมาเนี่ยก็เพื่อสื่อสารให้กับผู้บริโภคได้รับทราบว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ เป็นแนวทางเลือกในการตัดสินใจว่าเขาจะสามารถบริโภคผลิตภัณฑ์หนึ่งเนี่ยแล้วผลิตภัณฑ์นั้นน่ะปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์สู่บรรยากาศเท่าไหร่ คือปัจจุบันเนี่ยก็มีลูกค้าต่างประเทศนะคะ เขาก็จะมีการพูดถึงเหมือนกันว่าบริษัทของเราเนี่ยผลิตภัณฑ์ได้รับฉลากคาร์บอนบ้างหรือยังนะคะ ซึ่งเมื่อเราทำฉลากคาร์บอนแล้วเนี่ยมันทำให้เป็นการสื่อสารกับการที่ง่ายกับกับทั่วโลกนะคะ
โอ้โห มีประโยชน์จริงๆเลยนะ
ใช่
อย่างผู้ประกอบการเองนะคะ ก็มีส่วนช่วยในการรักโลกด้วย
อีกอย่างหนึ่งนะครับกระบวนการนี้เนี่ยเขาเรียกว่าการกินใช้แบบอนุรักษ์นั่นเอง แล้วเพื่อนๆล่ะครับทราบหรือเปล่าว่าประเทศแถบยุโรปประเทศไหนที่เริ่มการนำร่องในการใช้ฉลากคาร์บอนฟุตปรินท์กับสินค้านำเข้าครับ
ถ้าทราบคำตอบแล้วนะคะ ก็ส่งมาตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะ ทางรายการจะมีของที่ระลึกมอบให้ด้วยค่ะ
ถูกต้องครับผมนี่
สนับสนุนรายการโดย สำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร องค์การมหาชน